สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ข่าวเช้า 5 นาทีกับ Crypto Teller ก็เป็นช่วงของการสอนวิเคราะห์ราคา Bitcoin Ethereum BNB และ Dogecoin มาดูกันว่าแนวโน้มวันนี้เป็นไงบ้างนะครับ คลิปนี้ไม่ใช่การชี้ชวนในการลงทุนแต่อย่างใดนะครับ ก็ข่าวดีไหมก็ข่าวดีแหละ หลังจากที่เขาขึ้นไป test ช่วง 42,000 นะครับ แล้วก็โดนแรงเทขายกดลงมานะครับ แต่ ตอนที่มันลงมาเนี่ย มันดันนะครับลงมาสู่เส้น trend line สีม่วงเห็นไหมเส้น trend line สีม่วงเส้นเดิม เส้นดีเส้นเดิมนะครับ ที่เคยเป็นแนวต้านนะครับที่เคยเป็นแนวต้าน เวลาที่เขา break out มาเนี่ย มักจะมีการย่อลงไป retest นะครับ แล้วไปต่อ ถือว่าค่อนข้างสวยดังนั้นชุดนี้ผมยังมองว่าน่าจะไปต่อได้อีกนะครับ เป็นเพียงแค่การลงมา retest แล้วมีแนวโน้มว่าจะไปต่อ ในภาพ 15 นาทีผมเนี่ยค่อนข้าง bias นะครับ ค่อนข้าง bias เพราะเวลาที่เติ้ลเทรดสั้นเนี่ยหรือใครที่อยู่กับเรามานานเนี่ยเราก็จะรู้จักตัวของท่าประจำทำกำไรเบรกย่อเด้งใช่ไหมใน playlist ตรงนี้ ซึ่ง Bitcoin 15 นาทีเนี่ยค่อนข้างตรงตามตำรานะครับ คือจบรอบที่เส้น EMA แล้วเบรกเส้นกลาง ย่อลงมาที่เส้นกลางแล้วเด้ง มีแนวโน้มว่าน่าจะไปต่อตามกลยุทธ์เบรกย่อเด้ง ดังนั้นเช้าวันนี้ผมก็จะ bias ไปเลยว่า Bitcoin และหน้ามันน่าจะขึ้นสำหรับคนที่เล่นสั้นเนี่ยรวมถึงผมเองเนี่ยผมก็มองหน้า long ไว้นะครับ เปิดไว้ 2-3 ตัว ไม่รู้จะถึง TP หรือเปล่านะครับ นี่ผมเปิดเนี่ย WAVE Matic RLC เนี่ยผมโฟกัส long หมดเลยเพราะผมเห็นแล้ว เฮ้ย Bitcoin มันน่าจะขึ้นว่ะอย่างนั้น โอเค ยังไม่เทรดยังไม่ short อยู่นะครับ ก็ตามพี่ใหญ่ไปนะครับเช้านี้ส่วนตัวผม bias หนักๆเลยว่ามันจะขึ้นเพราะมันตรงตามตำรา ตรงตามท่าประจำตรงตามเทคนิคที่ผมใช้แล้วมันขึ้นนะครับ ดังนั้น ช่วงเช้าเนี่ยน่าจะขึ้นนี่ผมให้ความเห็นไว้นะ ทีนี้ถ้าเราไม่มองมุมนี้แหละ เราจบเรื่องประเด็นเรื่องของความ bias ในท่าประจำทำกระผมออกไป มาดูในภาพ 4 ชั่วโมงกันบ้างนะครับ ภาพ 4 ชั่วโมง ขึ้นไปแตะ 42,000 ก็มีนัยยะ ต้องมีที่มาที่ไปหรือเปล่า ก็ไปเจอว่าติดเส้น EMA 200 ติดแนวต้านเดิมเนี่ยติดแนวต้านเดิมนะครับ แต่การย่อลงมาตรงนี้ผมมองว่าย่อเพื่อไปต่อ เพราะย่อลงมาที่เส้น trend line เนี่ยเส้น trend line สีม่วงตรงเนี้ยแล้วมัน เป็นเพียงแค่การ retest resistance become support กราฟลงมาเพื่อให้เป็นแรงแนวรับให้เป็นแรงขับเคลื่อนแรงสปริงให้กราฟพร้อมที่จะไปทดสอบแนวต้านที่เราเล็งไว้คือช่วง 42,800 นะครับ วันนี้ลุ้นกันว่าเอายังไงเบรกได้ไหมเนี่ย 42,000 เท่าไหร่ 42,100 คือเส้น EMA 200 เบรกได้ไหม ถ้าเบรกเส้น EMA 200 ได้พฤติกรรมเนี่ยเขาจะทำคือจะพุ่งแรงไปเลยครับ ถ้าเกิดเขาจะไปจะพุ่งแรงพุ่งเร็วจะไปในไม่ไกลสุดท้ายจะมีการย่อลงมา แบบนี้แล้วก็ไปต่อ เหมือนในอดีตครับ ให้ดูเห็นไหมในอดีตเนี่ย เวลาที่เราลุ้นเรื่อง EMA เนี่ยผมส่วนตัวผมจะมองแบบนี้ เฮ้ย จังหวะเนี้ยอ่ะค่อยๆดูนะ จังหวะแรก เออว่ะ จังหวะแรกแม่ง break ไปแล้ว break break ย่อลงมารับอยู่ไหมรับไม่อยู่ร่วง รอบที่ 1 รอบที่2เบรกอีกแล้วนะครับ ย่อลงมารับไม่อยู่ไหมรับไม่อยู่ร่วง รอบที่3เบรกขึ้นไปเห็นไหมพุ่งไปเปี้ยงนะครับ ย่อลงมารับอยู่ เราเลย run trend ขึ้นไปเล่นรอบนี้ได้ เห็นไหมอันนี้ก็คือเป็นการจบรอบไป ก็ต้องมาลุ้นกันว่าที่มันกำลังจะเบรกเนี่ยที่มันกำลังจะขึ้นไปเบรกเนี่ยจะ เป็นยังไงนะครับจะเป็นยังไง โดยที่เรายังคงสมมติฐานแบบนี้อยู่ว่า โอเค ถ้าเราย่อยไปในดูในภาพ1ชั่วโมงเนี่ยเราเห็นแล้วว่ามันยก high ละ มันยก high ละ แต่เราจะเข้าตรงนี้เลยไหม ก็แล้วแต่แผนนะครับ แล้วแต่แผนง่ายที่สุดเลยเนี่ยคือรอให้มันทำยก low ก่อน แต่เราก็ไม่รู้หรอกยก low มันจะเป็นอย่างไร ดังนั้นเนี่ยคนที่มีของอยู่แล้วเนี่ยผมมองว่า มีโอกาสนะครับที่ขึ้นไปแตะช่วง 42,000 กว่าเหรียญเนี่ยแล้วอาจจะพักตัวหรือเปล่านะส่วนใครที่มีไม่มีของเนี่ยถามว่าตรงนี้รับได้ไหมก็โอเคนะ ถ้าคุณบอกว่าเฮ้ยฉันน่ะซื้อเพราะมัน break out แต่ว่าเวลาคุณซื้อคุณแบ่งไม้เข้านะครับเพราะคุณรู้ว่าเออโอเคว่ะมันราคามันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ก็ราคากลางๆอ่ะถ้ามันจะไปต่อ เรารู้แล้วแหละเฮ้ยชุดเนี้ยมันน่าจะขึ้นไปต่อสักราคาหนึ่งเช่น เฮ้ย มันน่าจะขึ้นไปถึงตรงนี้ว่ะ แล้วผ่านไม่ผ่านไม่รู้แหละ แต่ฉันรู้ว่าถ้ามันจะเป็น up trend ต้องมียก high ยก low ดังนั้นในขึ้นมีย่อ ดังนั้นอะไรจะต้องทำอะไรต่อครับมาทำอะไรในขึ้นมีย่อ เราก็รับซื้อตอนย่ออีกรอบหนึ่ง ไม่รู้แหละย่อเท่าไหร่ค่อยว่ากันในอนาคต ย่อตรงนี้รับเป็นไม้ที่2เป็นไม้รับเพิ่มได้ไหม ตรงนี้อาจจะซื้อกันตกรถไว้ก่อน ซื้อเพราะ breakout ได้หรือเปล่านะครับ ก็ไปบริหารความเสี่ยงดูนะ บริหารความเสี่ยงดูนะครับสำหรับตัวของ Bitcoin สรุปเทรนยังมองว่าขึ้นนะครับ แต่ถ้าเกิดใครไม่มีของเลย ซื้อกันตกรถได้นะครับ ตั้ง stop loss low ล่าสุดตรงนี้นะ ตั้ง stop loss low ล่าสุดตรงนี้ประมาณ 38,500 เหรียญ ขึ้นไปทำ higher high นะครับ ต้องมีการย่อเนาะขึ้นไปปุ๊บต้องมีการย่อย่อลงมาตรงไหนไม่รู้ เดี๋ยวว่ากันในอนาคต ค่อยรับซื้อเพิ่มดีไหม ลองดู นี่คือตัวของ Bitcoin นะครับ ภาพรวมยังดีอยู่นะครับ ภาพรวมยังดีอยู่นะ ต่อไปเป็นตัวของ Ethereum นะครับ Ethereum เนี่ย หลังจากที่ยึกยึกยักยักอยู่เนี่ย ก็ ถ้าเรา bias ไปใน trend line ตรงนี้เนี่ย ผมก็ จริงๆเนี่ยผมขอโยก trend line มาหน่อยก็ค่อนข้างโอเคนะ ค่อนข้างโอเคนะครับว่าเฮ้ย ตรงเนี้ยเอายังไงดีวะ เห็นไหมครับ มีการ break EMA 200 ย่อลงมาแล้วพยายามยืนเหนืออยู่เส้น EMA ก้อนนี้ คือถ้าคุณเข้าก้อนนี้คุณเข้าก้อนนี้นะ สิ่งที่คุณต้องทำเลยเนี่ย คือผมจะตอบตัวเองก่อน เวลาผมเข้าหนึ่งเข้าเพราะอะไร อ๋อ ฉันเข้า Ethereum ตรงนี้เนี่ย เพราะฉันเห็นแล้วว่ามัน break out เส้นกดราคามา เส้นกดราคานี้มาจากไหน ก็ลองตีเส้นนี้ดูเนี่ยตีเส้นข้างล่าง เราเส้นข้างล่างเนี่ยมาเป็นเส้นข้างบน เออว่ะ มองเป็นกรอบ channel ได้ ดังนั้นฉันตอบเองนะว่าฉันซื้อเพราะฉัน break out 2 ฉันซื้อเพราะมันยืนอยู่เหนือเส้น EMA แล้วฉันจะวาง stop loss ยังไง ก็นี่เลยนะครับ low ล่าสุดนะ วางไว้ที่ low ล่าสุดประมาณ 2,800 นะ อันนี้คือไม้แรกนะครับ ไม้แรกที่เราจะ pre buy กัน เป็น pre buy กัน หรือคุณจะวาง stop loss ใกล้กว่านั้นได้ก็แล้วแต่ความเสี่ยง แล้วแต่แผนการเทรดของคุณนะ ถ้าตามทรงกราฟเนี่ยวางไว้ต่ำกว่า 2,880 เนี่ยค่อนข้างสวย ถามว่าจุดนี้น่าสนใจไหม ก็น่าเสี่ยงครับ ก็น่าเสี่ยงอยู่นะไม่แย่นะ ไม่แย่ อาจจะค่อยเข้าเพิ่มในอนาคตก็ได้นะครับ นี่คือในภาพ1ชั่วโมงเนาะ ในภาพ4ชั่วโมงเองเนี่ย นอกจากมี divergence ขึ้นมาแล้วเนี่ย ก็ถือว่า ยังไม่ได้เสียทรงแต่อย่างใดนะครับ เกิด divergence ทำการดีดขึ้นมา มีการ break out แล้วชะลอตัวอยู่ที่แนวต้าน ชะลอตัวอยู่ที่เส้น EMA ก็อาจจะไปต่อได้ อาจจะซื้อชิงโชคไว้ก่อนนะครับอาจจะซื้อชิงโชคไว้ก่อนตรงนี้ไม้หนึ่ง แล้วเดี๋ยวอนาคตค่อยว่ากัน โดยที่ Ethereum เนี่ยมีแนวต้านชัดๆเนี่ย 3,140 ถ้าเบรกจุดนี้ไปได้เนี่ยผมว่าน่าสนใจนะครับ แต่ปัจจุบันก็ต้องรอลุ้นดูแหละว่าจะเอาอย่างไรกับเขานะครับ Ethereum ตรงนี้เป็นราคาที่น่าสนใจนะ ลองดูแล้วกันว่า เฮ้ย ถ้าคุณมองเหมือนกับผม เข้าระหว่าง stop loss คำนวณ position sizing ควบคุมความเสี่ยงดู อย่างที่เราคุยกันเสมอ เวลาเราเข้าซื้อเราไม่ได้เข้าซื้อเพราะกราฟมันขึ้นแน่ๆนอนนอนกินได้เงินแน่ๆเลย แต่เราซื้อเพราะเราเห็นว่ามันมีโอกาสขึ้น เพราะนั้นเราต้องกลับไปถามตอบตัวเองนะว่าฉันซื้อเพราะอะไร ยอมเสียเงินกี่บาทถ้ามันผิดทาง เรายอมแพ้ตรงไหนกำไรเดี๋ยวให้ตลาดเฉลยครับว่าเราได้กี่บาทเนาะแล้วก็กำหนดความเสี่ยงมาก่อนนะครับ นี่คือตัวของ Ethereum ผมยังมองว่ามีแนวโน้มว่าจะขึ้นต่อไป test แนวต้าน 3,140 นะครับ ก็ลองดูว่ามันจะเป็นยังไงเมื่อไปถึงแนวต้านตรงนั้นต่อมานะครับ BNB <laughs> เอายังไงนะครับ เอายังไง BNB เนี่ยสิ่งที่เห็นก็คือ ผมเปลี่ยนมุมมองแล้วกันคราวที่แล้วคลิปที่แล้วเนี่ยไม่ค่อยได้พูดอะไรกับเขานะครับ BNB พอเราเล่นอยู่ในกรอบเรารู้แล้วแหละ มันเล่นอยู่ในกรอบใหญ่ๆเนี่ย390ถึง450 เราใช้แผนเหมือน Ethereum ได้ไหมคือ เฮ้ย เราเห็นแล้วว่าอย่างน้อยเนี่ยในภาพ4ชั่วโมงเนี่ยมันกด high กด low เห็นไหมกด low แล้วมันยก low ว่ะ ยก high ว่ะ เราเปลี่ยนมุมมองดูนะครับเนี่ยยก low ยก high เอ๊ะ หรือเราเล่นอย่างนี้ดีไหม เราซื้อเพราะอะไรล่ะ ตรงนี้ แล้วก็อาจจะ พูดไปว่า ถ้าเราจะหาเหตุผลในการเข้าซื้อนะเราก็ลองดู เอ๊ะ ช่วงบริเวณนี้เราสามารถมองเป็นแนวต้านเล็กๆได้หรือเปล่า แล้วบริเวณนี้มันก็ยืนอยู่เหนือเส้น EMA 50 แล้วหรือเปล่า ดังนั้น เฮ้ย หรือมันจะขึ้นวะ หน้าที่ของเราคือไม่รู้หรอก ถ้าเรามโนไปแล้วมันจะขึ้น แล้วก็บอกอ่ะ ฉันซื้อเพราะมันยืนอยู่เหนือแนวต้าน 418 มันยืนอยู่เหนือเส้น EMA เข้าตรงนี้ stop loss ที่ low ล่าสุด หรือ stop loss ต่ำกว่า 290 ได้เหมือนกัน แล้วก็ run trend ไปนะครับ แต่เราต้องระมัดระวังนะ ถ้าคุณเข้าซื้อตรงเนี้ยระมัดระวังว่าเฮ้ยพอขึ้นไปถึง 450 แล้วมันจะมีอะไรบางอย่างขึ้นมาสกัดดาวรุ่งหรือเปล่า แล้วคุณก็ไปวางแผนโดดข้างบนนั้นได้ แต่ส่วนตัวผมมามองว่าถ้าคุณซื้อราคานี้เนี่ย เพราะเหตุผล 2 ประการที่เราว่ากันไป และ stop loss ช่วง 390 นิดๆเนี่ย ส่วนตัวแล้วคิดว่าต้องรอเบรกอะถึงจะคุ้มเสี่ยงไปขายช่วง 500 แบบเนี้ย ผมว่าถึงจะคุ้มเสี่ยงนะครับ แต่แนวโน้ม BNB เนี่ยเติ้ลมองว่าน่าสนใจนะครับ ถ้าเกิดเขาสามารถยืนอยู่เหนือราคานี้ได้ไม่ลงไปต่ำกว่า 4 หรือ 5 เนี่ย คิดว่าน่าจะมีแนวโน้มที่จะไปต่อขึ้นไป test 450 แต่จะเข้าตรงนี้ให้คุ้มเสี่ยงต้องไปขายไกลกว่านั้น เช่นช่วงประมาณ 490 ช่วง 500 นะครับ ถ้าเกิดเข้าด้วย setup นี้นะ เพราะว่ามันจะได้ประมาณ 2 เท่าของความเสี่ยงเมื่อมันขึ้นไปถึง นี่มันขึ้นไปถึงช่วง470 กว่านะครับเนี่ย2เท่าของความเสี่ยง ถึงตรงนั้นแหละกว่าจะคุ้มนะครับ ดังนั้น ถ้าเข้าแผนนี้นะ ก็ต้องรอเบรกถึงจะคุ้ม ก็ลองดูว่าเอาอย่างไงกับตัวของ BNB นะครับ ตัวสุดท้าย Dogecoin Dogecoin เป็นยังไงบ้างนะครับ Dogecoin ก็หลังจากที่มีข่าวดีไหมนะครับ มีข่าวดีไหม <laughs> ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับ ว่าดูจากภาพ Time Frame Day เนี่ย เราก็เห็นแล้ว โอ้โห มันลงมาแบบกระจุยกระจายเลยนะครับ เนี่ย Dogecoin เนี่ยลงมาแบบกระจุยกระจายเลย เอ๊ะ เราลองตี trend line ดู เฮ้ย break trend line ปุ๊บ เห็นเทรนอะไรไหม ก็ยังไม่ได้เห็นเทรนอะไรนะครับ ที่แน่ ๆ เลยเนี่ย ดูเหมือนกราฟมันจะซึมๆด้วยซ้ำไปนะ ซึมๆแบบนี้ นี่ซึมๆแบบนี้ โดยที่แนวรับสำคัญของ Dogecoin เนี่ยเราเห็นอะไรไหมครับ เราเห็นว่าเฮ้ยโซนเนี่ยโซนช่วงกี่เหรียญเนี่ย ลงมา test 3ทีแล้ว 0.13 โดยประมาณนะครับ เป็นแนวรับสำคัญ ถ้าเกิดมันรับอยู่เนี่ย ถ้าเกิดมันรับอยู่ตรงเนี้ยนะครับ ผมว่าน่าสนใจ น่าสนใจยังไง คือมันเบรกมาใช่ไหม ตรงเนี้ยมันคือการสะสมของ เป็นการสะสมพลัง เราไม่รู้แหละว่าสะสมพลัง sideway ตรงเนี้ย มันจะเลือกทางขึ้นหรือเลือกทางลง โอเค ถ้า Dogecoin เนี่ยมันย่อลงมาอีกครั้งหนึ่งแล้วมีสัญญาณกลับตัว แล้วมันมีแท่งเทียนที่บอกว่าเฮ้ย น่าจะเข้าซื้อได้ว่ะ ผมว่าจุดเนี้ยเป็นจุดที่น่าสนใจ เพราะมันย่อลงมา 3 ครั้งแล้วมันทิ้งไส้อ่ะ ครั้งที่ 4 ย่อลงมาแล้วไม่หลุด ผมว่าน่าสนใจอยู่นะ Dogecoin แต่เราจะ confirm หรือเราจะมั่นใจว่ามันน่าจะไปต่อนู่นนะครับ ต้องเบรก 0.157 ไปก่อนนะครับ ดังนั้นตอนนี้เนี่ยผมยังมีความคิดเห็นว่ายังไม่น่าสนใจนะครับ ยัง sideway อยู่นะครับสำหรับของ Dogecoin ถ้าเกิดจะรับของเนี่ยรอตั้งรับแถวแนวรับตรงนี้ก็ได้นะผมว่าแนวรับนี้ก็เป็นจุดที่น่าสนใจเหมือนกัน แล้วเดี๋ยวเรามารอดูอีกทีนึงว่าเฮ้ยจุดเนี้ยมันจะเอาอย่างไรวะ มันจะเบรกเส้นข้างบนได้ไหมเนี่ยหรือคุณจะตี trend line เล็กๆนี้ก็ได้นะครับ อย่างขั้นต่ำเนี่ยต้อง break trend line สีเหลืองตรงเนี้ยเป็น step แรกเนาะ break ตรงนี้ step แรก ถ้าคุณมองว่าเฮ้ยมันไม่ลงมาแล้ว break trend line ตรงนี้ฉันก็ค่อยซื้อเบรกตรงนี้เสร็จปุ๊บเฮ้ยแม่งขึ้นไปต่อว่ะทำลายแนวต้านผมอาจจะ follow buy ข้างบนอีกทีนึงได้นะครับ นี่ก็เป็นแผนของตัว Dogecoin นะครับ ก็รอมาเฉลยก่อนเนาะว่าจะเป็นอย่างไร คลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับ คุณชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องผมด้วยนะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับด้วยกาชามนาสวันนี้ สวัสดีครับ